พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 13 พระสุตตันตปิฎก เล่มที่ 5 มัชฌิมานิกาย มัชฌิมปัณณาสก์ วรรค 1 คหบดีวรรค เสขปฏิปทาสูตรที่ 3 ข้อ 24 ว่าด้วยข้อปฏิบัติของพระเสขะ สมัยหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ นิโครธารามเขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ สมัยนั้นท้องพระโรงหลังไม้ที่พวกเจ้าสากยะผู้ครองกรุงกบิลพัส ทรงสร้างเสร็จ แล้วบ่นานพอเท่าใด ยังบ่มีสมณะพราหมณ์หรือผู้ใดผู้ใดที่เป็นมนุษย์เข้าพักอาศัย ต่อมาพระเจ้า สากยะผู้ครองกรุงกบิลพัสได้เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ท้องพระโรงหลังไม้ที่พวกเจ้าสากยะผู้ครองกรุงกบิลพัสสร้างแล้วบ่ดลบ่นานพอเท่าใด แต่ยังบ่มีสมณพราหมณ์หรือมนุษย์หรือผู้ใดผู้ใดเข้าไปพักอาศัย ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงใช้ท้องพระโรงนั้น เป็นปฐมฤกษ์ด้วยเถิด พวกเจ้าสากยะกรุงกบิลพัสจะ ใช้สอยภายหลัง ที่พระผู้มีพระภาคทรงใช้เป็นปฐมฤกษ์แล้ว ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขแก่พวกเจ้าสากยะผู้ครองกรุงกบิลพัสตลอดกาลนาน พระผู้มีพระภาคก็ทรงรับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ต่อมา พระผู้มีพระภาค ก็ได้ทรง อันตวาสกถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปยังท้องพระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ แล้วทรงล้างพระบาทเสด็จเข้าไปสู่ท้องพระโรง ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก พวกภิกษุสงฆ์ก็เข้าไปสู่ท้องพระโรงเหมือนกัน พวกเจ้าสากยะผู้ครองกรุงกบิลพัส ก็เข้าไปเสด็จเข้าไปสู่ท้องพระโรง ประทับนั่ง อิงผาด้านตะวันออก ແລ້ວປິ່ນໜ້າໄປທາງທິດຕາເວັນຕົກ ເບື້ອງພະພັກຂອງພະຜູ້ມີພະພາກ. ຈາກນັ້ນພະຜູ້ມີພະພາກກໍຊົງຊີ້ແຈງໃຫ້ພວກເຈົ້າສາກະຍະຜູ້ຄອງກຸງກະບິລະພັດໃຫ້ເຫັນແຈ້ງຊັດ ຊວນໃຈໃຫ້ຢາກຮັບເອົາໄປປະຕິບັດ ແລະເຮ້າໃຈໃຫ້ອາດຫານ ໃຫ້ແກ້ວກ້າ ປອບຊະໂລມໃຈໃຫ້ສົດຊື່ນລ່າເລີງດ້ວຍທຳມິກະຖາຕະຫຼອດລາຕີ. ແລ້ວຮັບສັ່ງຮຽກທ່ານພະອານົນມາແລ້ວຕັດວ່າ ອານົນ ເຈົ້າຈົ່ງຊີ້ແຈງເສຂະປະຕິປະທາໃຫ້ແຈ່ມແຈ້ງແກ່ພວກເຈົ້າສາກະຍະຜູ້ຄອງກຸງກະບິລະພັດເຖີດ. ເຮົາເມື່ອຍຫຼັງ ຈະຂໍພັກຜ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ທ່ານພະອານົນກໍທູນຮັບພະດຳລັດ ທູນຮັບສະໜອງພະດຳລັດພະຜູ້ມີພະພາກ. ຈາກນັ້ນພະຜູ້ມີພະພາກກໍຮັບສັ່ງໃຫ້ປູຜ້າສັງຄາຕິເປັນສີ່ຊັ້ນ ຊົງສະເດັດສີຫະໄສຍາ ໂດຍພະພັດເບື້ອງຂວາຊ້ອນພະບາດ ເຫຼື້ອມພະບາດ ຊົງມີສະຕິສຳປະຊັນຍະ ກຳນົດພະຫະໄທ ພ້ອມຈະສະເດັດລຸກຂຶ້ນ. 26 ລຳດັບນັ້ນທ່ານພະອານົນກໍເຊີນເຈົ້າສາກະຍະມະຫານາມະມາແລ້ວກ່າວວ່າ ເຈົ້າມະຫານາມະ ພະອະລິຍະສາວົກໃນພະທຳວິໄນນີ້ ເປັນຜູ້ສົມບູນດ້ວຍສີນ ຄຸ້ມຄອງທະວານໃນອິນຊີທັງຫຼາຍ ຮູ້ຈັກປະມານໃນການບໍລິໂພກອາຫານ ປະກອບຄວາມພຽນເຄື່ອງຕື່ນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ປະກອບດ້ວຍສັດທຳ ປະກອບດ້ວຍສັດທຳ 7 ປະການ ເປັນຜູ້ໄດ້ຊານສີອັນເປັນທຳ ອາໄສຈິດອັນຍິ່ງ ເປັນທຳເຄື່ອງຢູ່ເປັນສຸກໃນປັດຈຸບັນຕາມຄວາມປາດຖະໜາໄດ້ໂດຍບໍ່ຍາກ ໄດ້ໂດຍບໍ່ລຳບາກ. 27 ພະອະລິຍະສາວົກເປັນຜູ້ສົມບູນດ້ວຍສີນ ເປັນຢ່າງໃດ? ຄືພະອະລິຍະສາວົກໃນທຳວິໄນນີ້ ມີສີນສຳລວມດ້ວຍການສັງວອນໃນປາຕິໂມກ ພຽບພ້ອມດ້ວຍອາຈາລະແລະໂຄຈອນຢູ່ ມີປົກກະຕິເຫັນໄພໃນໂທດແມ້ພຽງເລັກນ້ອຍ ສະມາທານສຶກສາຢູ່ໃນສິກຂາບົດທັງຫຼາຍ เจ้ามหานามะ พระอริยสาวกเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล เป็นอย่างนี้แหละ28พระอริยสาวกเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย เป็นอย่างใด คือ พระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้ว บ่รวบถือบ่แยกถือ คือบ่ถือเอาโดยอนุและพยัญชนะนั่นเอง บ่รวบถือบ่แยกถือ ยอมปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์ ซึ่งถ้าว่าเมื่อบ่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรมคืออภิชฌาและโทมนัสนั้นครอบงำได้ จึงรักษาจักขุนทรีย์ถึงความสำรวมในจักขุนทรีย์ ฟังเสียงทางหูแล้ว ก็เหมือนกัน ดมกลิ่น ทางดัง ซีมรสทางลิ้น หรือถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย และรู้แจ้งธรรมอารมณ์ทางใจแล้วบ่รวบถือบ่แยกถือ ยอมปฏิบัติเพื่อสำรวมมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อบ่สำรวมแล้วก็จะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัส ครอบงำได้ จึงรักษามนินทรีย์ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกเป็นผู้คุ้มครองทวารและอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้แล พระอริยสาวกเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารเป็นแนวใด คือว่าพระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงกลืนกินอาหาร บ่แม่นกลืนเพื่อลิ้น บ่แม่นกลืนเพื่อมัวเมา บ่แม่นกลืนเพื่อประดับ บ่แม่นกลืนคำเข้า เพื่อตกแต่ง แต่เพื่อกลืนกินเพื่อ ความดำรงอยู่ ได้แห่งกายนี้เท่านั้น คือกลืนกินอาหารเพียงเพื่อดำรงอยู่ได้ แห่งกายนี้เท่านั้นเพื่อให้กายนี้เป็นไปได้ เพื่อกำจัดความ เบียดเบียนความหิว เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยคิดเห็นว่าเฮาจัก กำจัดเวทนาเก่า เฮาจะกำจัดเวทนาเก่าและจะบ่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำเนินไปแห่งกายนี้ ความบ่มีโทษ และการอยู่ผาสุก จักมีแก่เฮา ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารเป็นอย่างนี้แล30พระอริยสาวกเป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง เป็นแนวใด คือว่าพระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องขัดขวาง ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดมื้อ ด้วยการนั่งหมดมื้อ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องขัดขวาง ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดปฐมยามแห่งราตรี นอน เหมือนดังราชสีห์ โดยข้างเบื้องขวา ซ่อนเท้าหรือซ่อนตีน เลื่อมตีน มีสติสัมปชัญญะ กำหนดใจพร้อมจะลุกขึ้นตลอดมัชฌิม ยามแห่งราตรี ลุกขึ้นชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องขัดขวาง ด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่ง ตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรี ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกเป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง อย่างติดต่อกันเป็นอย่างนี้แล31สัทธรรม7ประการ พระอริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยสัจธรรม7ประการเป็นอย่างไร คือพระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ 1เป็นผู้มีศรัทธา คือเชื่อการตรัสรู้ของพระตถาคต ว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันตรัสรู้เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษผู้ที่ควรฝึกได้อย่าง ยอดเยี่ยมบ่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค 2เป็นผู้มีหิริคือละอายกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต ละอายการประกอบบาปอกุศลธรรม 3เป็นผู้มี โอตตัปปะ คือ มีความสะดุ้งกลัว ต่อกายทุจริต ต่อวจีทุจริตต่อมโนทุจริตสะดุ้งกลัวการประกอบบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย 4เป็นพหูสูต ทรงสุตะสั่งสมสุตะเป็นผู้ได้ฟังมาก หรือเป็นผู้ได้ฟังหลายซึ่งธรรมเหล่านี้ ที่มีความงามในเบื้องต้น ในท่ามกลางและในที่สุด พร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะ ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน ทรงจำไว้ได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ หา เป็น ผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรมเพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลายเป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคง บ่ทอดทิ้มธุระ ใน การกระทำการงานทั้งปวงหรือใน การกระทำที่เป็นกุศลธรรมทั้งหลาย 6เป็นผู้มีสติคือประกอบด้วยสติและปัญญาที่ยิ่ง จำได้และเลิกได้ อย่าง แน่นอนอย่างถูกต้องถึงสิ่งที่ทำและคำที่เว้ามาแล้ว แม้จะโดนนานมาแล้วก็ตาม 7เป็นผู้มีปัญญาคือประกอบด้วยปัญญาที่เห็นความเกิดและความดับ อันประเสริฐ ทำลายกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์แห่งทุกข์โดยชอบ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยสัจธรรม7ประการ เป็นอย่างนี้แหละ32พระอริยสาวกเป็นผู้ได้ฌานสีอันเป็นธรรมอาศัยจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตามความปรารถนาได้โดยบ่ยากบ่ลำบาก เป็นแนวใด คือว่า พระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน แต่ยังมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกวิจารนั่น ระงับไป บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสในภายใน มีภาวะที่จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้น บ่มีวิตกบ่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะปิติจางคายไปแล้ว มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุตติยฌานที่พระอริยะเจ้าทั้งหลาย สรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขละทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัส ดับไปก่อน บรรลุจตุตถฌาน บ่มีทุกข์บ่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกเป็นผู้ได้ฌานสี่ซึ่งเป็นธรรมะ อาศัยจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ตามความปรารถนาได้โดยบ่ยากโดยบ่ลำบาก เป็นอย่างนี้แหละ 33 อุปมาว่าด้วยฟองไข่ที่แม่ไก่ นอนฝักอยู่ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ เพราะพระอริยสาวกเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ เป็นผู้คุ้มครองทวารและอินทรีย์ทั้งหลายอย่างนี้ เป็นผู้รู้จักประมาณในการ บริโภคอย่างนี้ เป็นผู้ประกอบความเพียรเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่อง อย่างนี้เป็นผู้ประกอบสัจธรรม 7 ประการอย่างนี้ เป็นผู้ได้ฌานสี่ อันเป็นธรรมอาศัยจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่อง อยู่ เป็นสุขในปัจจุบันตามปรารถนาได้โดยบ่ยากโดยบ่ลำบากอย่างนี้แหละ พระอริยะ สาวกนี้เป็นบัณฑิตสรรเสริญว่าเป็นผู้มีเสขปฏิปทา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมซึ่งเป็นดุจเหมือนดังฟองไข่ไก่ที่บ่เน่า เป็นผู้ควรแก่การ ทำลายกิเลสด้วยญาณ เป็นผู้ควรแก่การตรัสรู้ และควรแก่การบรรลุธรรมอันเป็น แดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ฟองไข่ของแม่ไก่8 ฟอง 10 ฟองหรือ 12 ฟองก็ดีที่แม่ไก่นั่นนอนพักไว้อยู่อย่างดี ให้ความอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอ พักแล้วอย่างดี แม้ว่าแม่ไก่นั้นจะบ่เกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า เฮ็ดแนวใดหนอ ขอให้ลูกไก่เหล่านี้ จงใช้ ปลายเล็บปลายตีนหรือว่าศพของมันนั่น เจาะทำลายเปลือกไข่ออกมาได้โดยสวัสดี ก็ตาม ถึงอย่างนั้นลูกไก่เหล่านั้นก็ต้องเจาะทำลายเปลือกไข่ ด้วยปลายเล็บตีน ด้วยปลายเล็บปลายตีนหรือ ศพของมัน ด้วยปลายเล็บปลายตีนหรือศพของมันแล้วออกมาโดยสวัสดิภาพได้ แม้อย่างใดพระอริยสาวก ก็อย่างนั้นเหมือนกันแหละ พระอริยสาวกนี้บัณฑิตสรรเสริญว่า เป็นผู้มีเสขปฏิปทาเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยคุณธรรมซึ่ง เป็นเหมือนดั่งฟองไข่ไก่ที่บ่เน่า เป็นผู้ควรแก่การทำลายกิเลสด้วยญาณ เป็นผู้ควรแก่การตรัสรู้ และควรแก่การบรรลุธรรม เป็น อันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ฟองไข่ของแม่ไก่8 ฟอง 10 ฟอง หรือ12 ฟองที่แม่ไก่นั้น นอนพักไว้อย่างดีให้ความอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอพักแล้วอย่างดี แม้ว่าแม่ไก่นั่น จะบ่เกิดความปรารถนาว่า เหตุใดหนอขอลูกไก่เหล่านี้ จงใช้ปลายตีนปลายเล็บและปากซบของมันทำลายเปลือกไข่ออกมาโดยสวัสดีก็ตาม ถึงอย่างนั้น ลูกไก่เหล่านั้นก็ต้องเจาะทำลายเปลือกไข่ด้วยปลายเล็บหรือ ด้วยปลายเล็บตีน และปากของและซบของมันออกมาได้โดยสวัสดิภาพได้ แม้อย่างใดก็อย่างนั้นแหละพระอริยสาวกก็อย่างนั้นเหมือนกัน เพราะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ เป็นผู้คุ้มครองทวารและอินทรีย์ทั้งหลายอย่างนี้ เป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอย่างนี้ เป็นผู้ประกอบความเพียรเลือกเครื่องตื่นอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยสัจธรรม7ประการอย่างนี้ เป็นผู้ได้ฌานสีอันเป็น ธรรมอาศัยจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันตาม ความปรารถนาได้โดยบ่ยากได้โดยบ่ลำบากอย่างนี้ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกนี้บัณฑิตสรรเสริญว่าเป็นผู้มีเสขปฏิปทา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมซึ่งเป็นเหมือนดังฟองไข่ไก่ที่บ่เน่า เป็นผู้ควรแก่ การทำลายกิเลสด้วยญาณเป็นผู้ควรแก่การตรัสรู้ และควรแก่การบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม 33ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกนั้นอาศัยจตุตถฌาน มีสติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาที่ยอดเยี่ยมนี่เท่านั้น ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือตั้งแต่หนึ่งชาติ จนถึงว่า ระลึกชาติได้ หลายชาติ พร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ นี่แหละเป็นการทำลายกิเลสด้วยญาณข้อที่หนึ่ง ของพระอริยสาวกนั้น เปรียบเหมือนลูกไก่ออกจากเปลือกไข่ไก่ฉะนั้นแหละ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระ อริยสาวกนั้นอาศัยจตุตถฌาน มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาที่ยอดเยี่ยมนี่เท่านั้น และเห็นหมู่สัตว์ จนถึงว่า ด้วยเห็นด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์ เหนือตาของมนุษย์ เขานั่นหู้แจ่มแจ้ง ถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม นี่ว่านี่เป็นการทำลายกิเลสด้วยญาณข้อที่สอง ของพระอริยสาวกนั้น เปรียบเหมือนลูกไก่ออกจากเปลือกไข่ไก่ฉะนั้นแหละ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ พระอริยสาวกนั้นอาศัยจตุตถฌานแล้ว มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาที่ยอดเยี่ยมนี่เท่านั้น ย่อมทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ซึ่งปัญญาวิมุตติอันบ่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน นี่แหละเป็นการทำลายกิเลสด้วยญาณข้อที่สาม ของพระอริยสาวกนั้น เปรียบเหมือนลูกไก่ออกจากเปลือกไข่ได้ ฉะนั้นแหละ34ผู้ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ฟังก่อนเจ้ามหานามะ การที่พระอริยสาวกเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลแม่นี้ ກໍເປັນຈະລະນະຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກເປັນຜູ້ຄຸ້ມຄອງທະວານອິນຊີທັງຫຼາຍ ແມ້ນີ້ກໍເປັນຈະລະນະຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກເປັນຜູ້ຮູ້ຈັກປະມານໃນການບໍລິໂພກ ແມ້ນີ້ກໍເປັນຈະລະນະຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກເປັນຜູ້ປະກອບຄວາມພຽນເຄື່ອງຕື່ນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ແມ້ນີ້ກໍເປັນຈະລະນະຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກເປັນຜູ້ປະກອບດ້ວຍສັດທຳ 7 ປະການ ແມ້ນີ້ກໍເປັນສະລະນະ ກໍເປັນຈະລະນະຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກເປັນຜູ້ໄດ້ຊານສີ່ ອັນເປັນທຳອາໄສຈິດອັນຍິ່ງ ເປັນທຳເຄື່ອງຢູ່ເປັນສຸກໃນປັດຈຸບັນຕາມຄວາມປາດຖະໜາໂດຍບໍ່ຍາກບໍ່ລຳບາກ ແມ້ນີ້ກໍເປັນຈະລະນະຂອງພະອະລິຍະສາວົກອີກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກລະລຶກຊາດກ່ອນໄດ້ຫຼາຍຊາດນັ້ນ ຕັ້ງແຕ່ໜຶ່ງຊາດຈົນເຖິງລະລຶກຊາດກ່ອນໄດ້ຫຼາຍຊາດ ພ້ອມດ້ວຍລັກສະນະທົ່ວໄປ ແລະ ຊີວະປະຫວັດຢ່າງນີ້ ແມ້ນີ້ກໍເປັນວິຊາຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກເຫັນໝູ່ສັດ ຈົນເຖິງວ່າເຫັນດ້ວຍຕາທິບອັນບໍລິສຸດເໝືອນມະນຸດ ເໜືອຕາມະນຸດ. ພິກສຸຮູ້ແຈ່ມແຈ້ງເຖິງໝູ່ສັດເປັນຜູ້ເປັນໄປຕາມກຳ ແມ້ນີ້ກໍເປັນວິຊາຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ການທີ່ພະອະລິຍະສາວົກທຳໃຫ້ແຈ້ງເຊິ່ງເຈໂຕວິມຸດ ແລະ ປັນຍາວິມຸດ ອັນບໍ່ມີອາສະວະ ເພາະອາສະວະສິ້ນໄປດ້ວຍປັນຍາອັນຍິ່ງເອງ ເຂົ້າເຖິງຢູ່ໃນປັດຈຸບັນແບບນີ້ ແມ້ນີ້ກໍເປັນວິຊາຂອງພະອະລິຍະສາວົກປະການໜຶ່ງ. ຟັງກ່ອນເຈົ້າມະຫານາມະ, ພະອະລິຍະສາວົກນີ້ບັນດິດສັນລະເສີນວ່າເປັນຜູ້ພຽບພ້ອມດ້ວຍວິຊາ ແລະ ດ້ວຍເພາະເຫດນີ້ ເປັນຜູ້ພຽບພ້ອມດ້ວຍຈະລະນະ ແມ້ເພາະເຫດນີ້ ເປັນຜູ້ພຽບພ້ອມດ້ວຍວິຊາ ແລະ ຈະລະນະ ແມ້ເພາະເຫດນີ້. 35 ຄາຖາຂອງພົມຊື່ສະນັງກຸມານ. ເຈົ້າມະຫານາມະ, ແມ້ພົມຊື່ສະນັງກຸມານ ກໍໄດ້ກ່າວຄາຖານີ້ວ່າ ໃນໝູ່ຊົນທີ່ຖືຕະກູນເປັນໃຫຍ່ ກະສັດຈັດວ່າປະເສີດທີ່ສຸດ. ສ່ວນທ່ານຜູ້ພຽບພ້ອມດ້ວຍວິຊາ ແລະ ຈະລະນະ ຈັດວ່າເປັນຜູ້ປະເສີດທີ່ສຸດໃນໝູ່ເທວະດາ ແລະ ມະນຸດ. ເຈົ້າມະຫານາມະ, ພົມຊື່ສະນັງກຸມານ ກ່າວຄາຖານັ້ນໄວ້ຖືກຕ້ອງແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນວ່າກ່າວໄວ້ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ກ່າວໄວ້ຖືກຕ້ອງ ກ່າວໄວ້ມີປະໂຫຍດ ບໍ່ແມ່ນກ່າວໄວ້ບໍ່ມີປະໂຫຍດ. ພະຜູ້ມີພະພາກຊົງເຫັນດ້ວຍແລ້ວ. ຈາກນັ້ນພະຜູ້ມີພະພາກກໍຊົງລຸກຂຶ້ນ ແລ້ວຕັດກັບທ່ານພະອານົນວ່າ ດີລະ ດີລະອານົນ ດີແທ້ໆ ອານົນ ເຈົ້າໄດ້ກ່າວເສຂະປະຕິປະທາແກ່ພວກເຈົ້າສາກະຍະທັງຫຼາຍຜູ້ຄອງກຸງກະບິນລະພັດ. ທ່ານພະອານົນໄດ້ກ່າວພາສິດນີ້ແລ້ວ ພະສາສະດາກໍຊົງຍິນດີ ເຈົ້າສາກະຍະທັງຫຼາຍຜູ້ຄອງກຸງກະບິນລະພັດກໍຊົງມີໃຈຍິນດີ ຕ່າງຊື່ນຊົມພາສິດຂອງທ່ານພະອານົນ ດັ່ງນີ້ແລ. ຈົບເສຂະປະຕິປະທາສູດທີ 3.